สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมดัมมี่แลนด์เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็วันนี้เรามีทุน 9M เองทุกคนทุนน้อยมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาซื้อฟรีกันนะคะทุกคนนี่มี2เกมนะคะทุกคน มีมาจองกับกิเลน เอาอะไรก่อนดีวะ เอากิเลนกันก็ได้ โอ้โหเสียงดังไหม โอ้โห ซื้อเอาเท่าไหร่ดีทุกคน เอา1 ล้านไปก่อนแล้วกัน โอ้ทุกคนบอกก่อนว่าเกมดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะคะทุกคนโอเค โอ้ยทำไมเสียงดังจัง11ฟรี ได้เอเจช่องหนึ่งได้ไหมอูดีคิว โอ้ อะไรเนี่ย ไม่จ่ายเลยอะ โอ้10ทำไมไม่ค่อยไหลเลย ตอนนี้อยู่ที่คูณ9เอาไป ต่อไปคูณ10โอ้โห โอ้โห อะไรครับนี่ ได้200,000ทุกคนซื้อ1 ล้าน เรามาซื้อ2 ล้านเลยค่ะ8 หมุนเองเหรอ โอ้โห นี่ก็น่าจะเกลือนะ นี่ก็น่าจะโดนแดก โดน เรียบร้อย ได้300,000ทุกคนจะหมดแล้วเนี่ย เอาไปอีก2 ล้านไป โอ้ย อะไรเนี่ย14 ครั้ง เฮ้ย จ่ายหน่อย เฮ้ย โอ้ทุกคน อาหา โอ้1,600,000 1.7 ล้านเองอะ เอาไงต่อ 4 ล้านไปเลย โอ้โห 7 หมุนเอง โอ้โห โอ้โห ทุกคน 4,000แล้วซื้อ4 ล้านได้4,000จะว่าตายเอาไป2,000เอ้ย2 ล้านนี่เอาหมดแล้ว โอ้โห ทำกันได้ลงคอ โอเค 10เอ๊ะไม่ค่อยมีวายเลย วายหายไปไหนหมด จะบ้า ทุกคนหมดแล้ว 9 ล้านเรา หายไปในพริบตา โอ้โห 15เลย แล้ววายไปอยู่อะไรตรงนู้นนะ อุ้ย อุ้ย จ่ายดีจริงๆ ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย โอ้โห18แล้วอะ เออ เออ เอา ทุกคนได้เป็นไรเนี่ย เอา500,000ซื้อ400,000ได้500,000เหรอ อะไรเนี่ย ทุกคนต้องลงไป แวะมาจองสักนิดนึงเพื่อมาจองจะจ่ายดีกว่าอะไรอย่างงี้ โอ้ ทุกคน 4 3โอ้ โอ้ย ไหนหน่อยก็ได้ โอ้ยวายเต็มเลย ซื้อ400,000ได้400,000โอ้ยมีร้านหนึ่งแล้วกลับไปซื้อกิเลนก่อน ไปหมดเลยร้านหนึ่งหมดแล้ว กิเลนถ้าวันนี้คุณไม่จ่ายนะ จะไม่แตะต้องคุณอีกแล้ว โอ้ย กรีดได้ไหม โอ้โห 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 ทุกคน ว้าย เคซี่ งบน้อยก็ไม่มีสิทธิ์รวยเลยเหรอ ทำไมตอนซื้อ1 ล้าน2 ล้านไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ ไหลดีจริงๆ ตอนซื้อน้อยๆเนี่ย200,000ไปซื้อมาจองก่อน ไม่ใช่อันนี้ดิ โอ้ยจะ crazy ทุกคน ไปหมดแล้ว
三筒，二条，
Big win.
二条，五条，
โอ้ย อุ้ย คนแตกไหม ไหน สวย โอ้นี่ซื้อสองนี่แบบ2,000นะดูดิ มันโหดีจริงๆแตกดีมากเลยค่ะ คือกูซื้อเยอะๆนะ แม่งให้กูมา4,000 2,000งงมาก
Big win.
ดูดิคนอื่นเขาแตกดีจริงๆเลย
五条，二条，五条，
Mega
五条，
五筒。
โอ้ได้700,000ทุกคน ดูที่ซื้อ200,000นะ โอเคทุกคนพอดีกว่า เรา ท้อแท้มากเลยอะ โอเคทุกคนอุ้ยเรามาดูการ์ดเราดีกว่าทุกคนการ์ดเราได้กี่ใบแล้วนี่70ใบแล้วนะ โอเคทุกคนดู รหัส โค้ดกันดีกว่า นี่นะคะโค้ด ก็คือ 2 X Q S Q U Q R นะคะทุกคน O Q 3ตัวไปเลย โอเค กดยืนยันไปเลย ได้แล้ว50,000โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย